สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Bitkub Metaverse นะฮะ ให้เห็นความแตกต่างระหว่างเวอร์ชั่น พี ซี กับเวอร์ชัน mobile ที่ผมกำลังนำเสนออยู่เนี่ยนะครับว่าฟีเจอร์มันแตกต่างกันยังไงบ้าง โดยที่ผมจะโฟกัสไปที่การขายผลผลิตอย่างเดียวก่อนนะนะครับ อย่างเดียวก่อนนะฮะ นั่นก็คือเพื่อนๆที่มีฟาร์มนะครับ เพื่อนๆที่มีการลง seed เอาไว้ และได้ผลผลิตเป็นผลตอบแทนกลับมานะครับ สามารถถอนจาก The Box เพื่อนำไปขายยังสัมปทานได้นะครับ มันยังมีจุดที่แตกต่างกันฮะ ระหว่างเวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน mobile เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเล่าบั๊กที่ผมเจอก่อนระหว่างเวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน mobile นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเจอหรือเปล่านะ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะ ผมขอสรุปเลยคือ หนึ่ง นะครับ ถ้าผมใช้ profile picture เผ่าต่างๆ ตอนนี้ผมใช้เผ่า Farmer นะ แต่ผมคิดว่าเผ่ามันเป็นทุกเผ่าอะเผ่า Farmer เผ่า Intelligent เผ่า Spiritual เผ่า Artist นะครับ น่าจะเจอปัญหาเหมือนผม นั่นคือใส่กระเป๋าไม่ได้ กระเป๋าที่แบกน้ำหนักเพิ่มเนี่ยใส่ไม่ได้ มันขึ้น Error นะครับ หรือมันขึ้น Error แต่มันแบกน้ำหนักได้ เออ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ นะครับสองนะครับ ผมเลยคิดว่า เออ งั้นผมเอาไปให้ตัวเผ่า New Age ใช้งานก็แล้วกันนะครับ คิดว่าเผ่า New Age ต้องใช้ได้แน่นอน เพราะเคยคุยกับเพื่อนๆมาว่า เอ้ย มันมีข้อแตกต่างนะ ระหว่างเวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน mobile นะ เวอร์ชัน mobile มันดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะ อยากจะลอง อยากจะมาทำคลิปเพื่อนๆดูนะครับ ผมก็เลยว่า เออ โอเค เดี๋ยวผมยัดกระเป๋าเข้าไปใน The Box แล้วถอนใช้เผ่า New Age เนี่ยถอนจาก The Box ออกมา ซึ่งข้อที่สองที่ผมจะบอกเพื่อนๆ คือมันไม่สามารถทำใน mobile ได้ครับ ในมือถือทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปตบท้าย recap อีกครั้ง ถ้าเพื่อนๆต้องการจะโยกกระเป๋า ที่เพื่อนๆอาจจะอยู่กับเผ่าต่างๆของเพื่อนๆนะนะครับ ที่ไม่ใช่ New Age นะ ที่ไม่ใช่ New Age นะครับ เผ่า Spiritual เผ่า Artist เผ่า Farmer เผ่า Strength นะครับ เผ่า Intelligent นะครับ ให้ฝากกระเป๋าเข้าไปที่ The Box จากในเวอร์ชัน พี ซี และถอนออกมาด้วยเผ่า New Age จากเวอร์ชัน พี ซี ให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อยนะ ผมเน้นย้ำนะ ให้เรียบร้อย เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าเพื่อนๆใช้ mobile ไปถอนจาก The Box เพื่อถอนกระเป๋ามา ก็ถอนไม่ได้นะ เออ ผม test ดูแล้ว ผมเลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าคลิปนี้เกือบไม่ได้เกิด เกือบไม่ได้เกิด เพราะว่า <laughs> ผมอัดคลิปโดยที่ผมคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะทำได้ แต่ปรากฏมันทำไม่ได้เพื่อนๆ พอมันทำไม่ได้ปั๊บ อ่ะ เอาละ สะดุดละ จะไปต่อยังไงนะครับ จนสุดท้ายผม อ่ะ หา solution จนได้นะครับ ก็คือทำบนเวอร์ชัน พี ซี ให้เรียบร้อยเลย ถอนออกมาให้ด้วย เอากระเป๋าถอนออกมาให้พร้อมใส่อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะนะครับ นะครับ ใส่กระเป๋ามาเรียบร้อย อ่า นะฮะ ก็คือใช้ ตัวเผ่า New Age นี่แหละนะครับ ถอนกระเป๋ามาจากบนเวอร์ชัน พี ซี ซะ เราก็เหลือแค่สวมใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้มา มาดูข้อแตกต่างกันเพื่อนๆนะครับว่า อ่า เวอร์ชัน อุ้ย มีคนมาบัง <laughs> เดี๋ยวกัน อ่า โอเค เวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน mobile มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ บนเวอร์ชัน พี ซี นะ มันถอนได้ครั้งละ ยี่สิบ กิโลกรัม ต่อหนึ่ง transaction ต่อหนึ่งครั้งในการถอนของจาก The Box ถูกไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะมีจำนวนจำกัดและถอนได้เท่านี้เออ เวลาที่เพื่อนๆจะถอนไปขายยังสัมปทาน เพื่อนๆต้องถอนประมาณสามครั้ง เพราะว่าเพื่อนๆ สมมติว่าเพื่อนๆแบกน้ำหนักกระเป๋าได้สักหกสิบสองกิโลเนาะ มันจะถอนได้ทีละยี่สิบถูกไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องทำ transaction ทั้งหมดสามครั้ง เสียค่าธรรมเนียม อ่ะสามครั้ง นะครับ นี่คือข้อแตกต่าง และแต่ละครั้งที่ทำคือ transaction หมุนนานมาก ประมาณห้าวิถึง เจ็ดแปด วิอ่ะ เท่าที่ผมรอดูนะ เออ มันหมุนนาน แล้วทีนี้กว่าจะครบสามครั้งใช่ไหม แล้วก็เดินไปขายหนึ่งทีนะ เออ แล้วเวอร์ชัน mobile มันต่างยังไงล่ะ ทำไมผมต้องมาทำคลิปด้วย อ่ะ มาลองดูกันครับเพื่อนๆ ผมจะทำการถอนเมลอนนะ เออ ทำการถอนเมลอนนะครับ อ่า ทำการถอนเมลอนนะครับ กดไปที่ผลผลิต นะครับ อันนี้สิ อ่า นะครับ ผมมีเมลอนกับแครอทนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับเวอร์ชั่น อ่า พี ซี เราสามารถที่จะพิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย ว่าเราต้องการถอนจำนวนเท่านี้ เรารู้ว่าจำนวนเท่านี้ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลแน่นอน เราก็พิมพ์ปั๊บกดถอนปุ๊บ เสร็จเลย แต่เวอร์ชัน mobile ทำไม่ได้ครับ เวอร์ชัน mobile ต้องกดเอา อ่ะ ขออนุญาตรัวนิดนึงนะเว้ยนะ ไปเลยฮะ เพื่อนๆเริ่มสังเกตเห็นข้อแตกต่างอะไรไหมฮะ คือเมลอนเนี่ยเป็นของที่มีน้ำหนักเยอะนะ นะครับ อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้น้ำหนักที่ผมถืออยู่นะครับจำนวนเมลอนที่ผมถืออยู่คือ หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ลูก ถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลูกเนี่ยจากเวอร์ชัน พี ซี เขายอมให้ถอนไหม ไม่ยอมนะเพื่อนนะ ไม่ยอม เพราะมันเกิน ยี่สิบ กิโล แต่เนี่ยผมกดไปแล้ว ห้าสิบหก กิโล พอดีผมมีของที่อยู่นะ ในกระเป๋านะครับ ประมาณหนึ่ง เออ ประมาณสัก เนี่ย หก โลนะครับ มันก็เลยทำให้ผมถอนได้แค่ ห้าสิบหก กิโล อ่ะเพื่อนๆพอเห็นภาพ ผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือว่าเวอร์ชัน mobile ตอนนี้มันไม่มี limit ในการจำกัดครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถอนน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ สามารถถอนทีเดียวมาเต็มกระเป๋าได้เลยภายในหนึ่ง transaction อ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมถอนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ผลผลิตจำนวนน้ำหนักคือ ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับ อ่าเนี่ยอ่ะลองดู transaction หมุน อ่าเริ่มมีตัวเลขบอกนะ สอง สาม สี่ ห้า หก นานน่าจะพอๆเท่าๆกันนะครับ กับบนเวอร์ชัน พี ซี แต่บน พี ซี เราต้องรออย่างเงี้ยสามครั้ง เออเอ้ยนี่ไปเจ็ดแล้วไปเจ็ดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ รอนานกันไหมต้องรอสิบไหมเอออ่ะน่าจะใกล้เคียงน่าจะใกล้เคียงประมาณแปดนะนะครับ แต่ตอนนี้ผมถือของมาแล้วนะครับ เรียบร้อยและผมพร้อมที่จะไปขายเอาไปขายก่อนอุ้ยคนมารอกันเต็มเลยอื้ออึงเลยนะเพื่อนๆนะ ทีนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกเพื่อนๆทีหลังแล้วกัน พูดซะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ตัว เอ็น พี ซี อ่าโอเค ทีนี้ผมก็จะขายนะครับอุ๊บสงสัยผมมีของเยอะเนาะเออนะฮะเมลอน เมลอนอยู่ไหน เมลอนอยู่ไหน อ่า หรือ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่รับเมลอน เดี๋ยวก่อน เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่รับเมลอน เอ๊ะใช่เหรอ มันจะไม่รับได้เหรอ นะครับ อ่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆนะ ผิด อ๋ออุ้ย มา มาผิดที่ มาผิดที่ ขอโทษ ตัวนี้รับแครอท เออ นะครับ ไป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 อ่าสำหรับเพื่อนๆนะ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ พิกัดนะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะ นะครับ ก็คือ คือพิกัดบน mobile เนี่ย การดูแผนที่บน mobile นะครับ มันจะยากกว่าแผนที่บน พี ซี นะครับ พิกัดของฟาร์มนะครับ โซนสองนะ ผมต้องบอกว่าฟาร์มโซนสองนะ อยู่ที่ อันนี้คือ เก้าจุดเจ็ด และก็ลบ หนึ่งจุดเจ็ด นี่คือโดยประมาณนะครับ เดินมาจะเจอแหละ ถ้าเพื่อนๆเดินมาใกล้เคียงกับตัวเนี้ยนะครับ สิบ slash ลบสอง อ่า ประมาณเนี้ย จะเจอละ จะเริ่มเห็น อ่า เอ็น พี ซี ต่างๆ เห็นสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆจำให้แม่นเลยนะ สำหรับคนที่จะมา อ่า โซนสองนะ ฟาร์มโซนสองนะครับ อ่ะ เมื่อกี้หา เอ็น พี ซี ผิดตัวนะเพื่อนนะ ต้องไปตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ อ่ะ เจอแล้ว ไปไปไป แล้วก็อีกข้อนึงนะเพื่อนๆนะที่ผมเจอก็คือเวลาที่เพื่อนออกจากเกมนะครับ เพื่อนๆอย่าออกโดยที่ยืนอยู่บนพื้นนะครับ ผมลองทดสอบมาแล้วก็คือพอยืนอยู่บนพื้นนะฮะ ปรากฏว่ามันจมดินครับ จมดินแล้วกด Help me ไม่ มันไม่ช่วยอะไรด้วยนะ มันของผมอ่ะ เออ มันไปจมแบบ จมมิดเลยนะครับ จนต้องไปขอความช่วยเหลือจากห้อง Discord XRB Galaxy นะครับ อ่า นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้รับเมลอนนะ เออ นะครับ นะครับ ขายออไปเลยนะครับ ออไปเลย เฮ้ย อ่ะทำไมออไม่ได้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวกัน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เมื่อกี้ซื้อ เมื่อกี้ซื้อ ปึ๊บ อ่า อ่ะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ใช่ไหม ลองดูนะ อ่า ลองกลับไปดูนะ เออ เอา เอา เอาลองอีกทีนะ แปลว่าเมื่อกี้มันทำ transaction อยู่หรือเปล่า มันบอก we will delivery as soon as possible ลอง confirm อีกที อ่า แปลว่าไม่ได้ละ อ่า โอเค แปลว่าของอะมาละ เมลอนไปละ เออ เนี่ย นะครับ นี่คือข้อแตกต่างเพื่อนๆ ทีนี้ เพราะฉะนั้นถามว่า เออ แล้วข้อดีมันคืออะไรล่ะ ถ้าเพื่อนๆขายแครอทผมบอกเลยว่านิ้วเพื่อนๆเนี่ยนะครับตะคริวเกร็งแน่นอน อันนี้เรายังไม่รวม เราไม่พูดถึงนะ เรื่องของการใช้ BlueStack เรื่องของการใช้ Auto Click การใช้เครื่องมือมาช่วยนะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของมนุษย์เล่น คนเล่นก่อน ยังไม่ใช้ tool ยังไม่ใช้แอป ยังไม่ใช้อะไรมาช่วยเหลือนะ อันนี้คือเราเล่นเองนะครับ เราเล่นเอง ถ้าเราเล่นเองของที่มันจะพอจะไหวเนี่ย พอจะไหวอย่างที่ผมทำเนี่ย นั่นแหละ เมลอน เพราะอะไร น้ำหนักมันเยอะ พอน้ำหนักมันเยอะ เราไม่ต้องกดเยอะมาก รัวไปร้อยกว่าทีนี่นิ้วก็ <laughs> เริ่มจะได้ออกกำลังกายนิ้วแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆขายแครอท โอ้โห ห้าร้อยกว่าคลิกอะเพื่อนๆ ไม่ไหวนะ ไอ้นี่ร้อยกว่าคลิก ผมว่ายังพอไหวตอนหนึ่งรอบนะครับ ก็อ่ะ มันน่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เดินทางเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลงแอป ไม่อาจอาจจะไม่เรื่องรู้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแอปที่มันมาช่วยในการ ทำแบบอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้ในกรณีที่เพื่อนๆเดินทางไม่สะดวกนะครับ เวอร์ชั่นมือถือถ้าเพื่อนๆมีผลผลิตที่มันน้ำหนักเยอะๆ ใช้ได้ ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้รัวไปร้อยกว่าครั้ง ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ เป็นภาระมากมาย แต่ถ้าไปขายแครอทเมื่อไหร่นั่นแหละเออผมว่ากลับไปขายที่ พี ซี เหอะนะครับ ดีกว่าแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะน่าจะพอมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะ ที่เล่นเกม Bitkub Metaverse บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เออสนใจวิธีการใช้อ่าเรื่องของ BlueStacks เรื่องของอ่า auto click เรื่องของอะไรนะ อันนี้ลองไปหาความรู้กันต่อยอดนะใน Discord ของอ่า Crypto Rock หรือว่า Discord ของ XRB Galaxy นะครับเขาน่าจะให้คำแนะนำได้นะครับในเบื้องต้น ซึ่งตัวผมเองนะ ลง BlueStacks ไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาในการทดลองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทาง Crypto Rock บ้างด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ